สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อโรงพยาบาลพระปกเกล้าอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2507 ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำพิธีเจิมป้ายโรงพยาบาลพระปกเกล้า และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาล หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2509 พระองค์ก็ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้า รับโรงพยาบาลพระปกเกล้า และวิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้า อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และทรงจัดตั้งมูลนิธิประชาธิปกในเวลาต่อมา ด้วยพระราชประสงค์ที่จะทรงไม่ทอดทิ้งโรงพยาบาลพระปกเกล้า และชาวจันทบุรี สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับณวังสุโขทัยเป็นการถาวรในปีพุทธศักราช 2511 โดยพระราชทานสวนบ้านแก้ว จัดตั้งเป็นวิทยาลัยครูจันทบุรี และเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 ข้าราชการ พ่อค้า และประชาชนชาวจันทบุรี จัดงานส่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ ณ โรงพยาบาลพระปกเกล้า และพระองค์ ทรงมีพระราชดำรัสอำลาชาวจันทบุรี ความตอนหนึ่งว่า
ข้าพเจ้าขอสนองไมตรีจิตของท่าน ด้วยคำรับรองว่า หากมีกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวกับทุกสุขของชาวจันทบุรี และความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดแล้ว ข้าพเจ้าจะพยายามมาช่วยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งนี้หมายความว่า เราจะจากกันเพียงครั้งคราวเท่านั้น ที่จริงคิดดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเศร้าเท่าที่นึก นั่งรถยนต์เดี๋ยวเดียวก็มาถึงแล้ว มีอะไรก็ให้ท่านผู้ว่าราชการไปตามตัวข้าพเจ้าได้